ที่การ ที่หมอปลาทำหรือใครทำเนี่ยนะฮะที่บุกเข้าไปในวัดต่างๆนี่นะครับ มันควรจะมีการแก้ไขนะครับและผมจะบอกวิธีให้ผมจะบอกข้อกฎหมายให้ว่าวัดต่างๆเนี่ยจะทำการอย่างไรดำเนินการอย่างไรกับบุคคลเหล่านี้นะฮะกับพระพุทธศาสนา
ค่ะ
นะครับ แล้วพี่จะบอก เคล็ดลับวัดต่างๆที่ หมอปลาหรือบุคคลต่างๆเนี่ย เข้าไปดำเนินการนะ ให้แจ้งความดำเนินคดีอะไรเดี๋ยวพี่บอกหมดเลย พี่ขอนิดเดียว
อย่างในเคสนี้
นะเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยว
นิดเดียวครับว่าจำเป็นต้อง
นี่เอาไป
พี่เปียกเบื้องต้นนี่เราจะมีคุยเคลียร์ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
อ๋อนี่ไงท่านถือมาท่านถือมา
ครับครับครับ
อ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ
แต่ว่าคือเหมือนจะมีเฉพาะการแก้ปัญหาข้างในหรือว่าจะมีในส่วน
อ๋อไม่มีตั้งแต่เรื่องหลวงปู่นะฮะแล้วก็เรื่องคดีว่าจะทำหรือไม่แล้วก็เรื่องของ
ค่ะ อ่า
เรื่องของพระพุทธศาสนา
ทำไมน้ำไม่ขยับไปให้ตรงหน้าเขาล่ะ
วิธีการที่เขาทำเนี่ย มันถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะเดี๋ยวผมจะทำให้หมดเพราะว่า ผมไม่ได้บอกช่องไหนเลยกะมาบอกที่นี่ทีเดียว
ค่ะ
มา
แสดงว่าในการประชุมวันนี้เนี่ยค่ะจะ
เชิญ
มีการจัดการแก้ไขปัญหาของในวัดด้วยไหมคะมีการคุยกันตรงนี้ไหมคะ
อ๋อไม่เกี่ยวครับคืออย่างนี้ เราโฟกัสมาที่หลวงปู่อย่างเดียว
พี่เปียกมาทำอะไรบ้างอ่ะ ค่ะ
หนึ่ง เราจะมาดูซิว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นอย่างไรเพราะผมก็ไม่เคยสัมผัสหลวงปู่ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่า
ค่ะค่ะ
เพื่อนผมที่ผู้พิพากษาเนี่ยเคยบอกเอาไว้เมื่อปีที่แล้วบอกว่าถ้าผมไปยโสธรเนี่ย ให้มากราบไหว้หลวงปู่สักครั้งหนึ่งผมก็เอ๊ะชื่อหลวงปู่แสงไอเราก็ไม่ได้สนใจหรอกนะฮะ
อ่า
แต่พอมีเรื่องขึ้นมาเนี่ย เราเห็นเนี่ยเราน้ำตาร่วงเลยนะ คือเรารู้สึก สงสารท่านแล้วก็เขาก็เลย ติดต่อผมมานะผมก็เลยจะมาหาหลวงปู่ว่า ช่วยนัดกรรมการวัดให้หน่อย
อืม
ช่วยนัดญาติให้หน่อยเราเนี่ยจะช่วยเหลือหลวงปู่เนี่ยได้อย่างไรบ้างเราจะเคลียร์ทุกปัญหาแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่คิดว่าวิธีการ ที่หมอปลาทำหรือใครทำนี่นะฮะที่บุกเข้าไปในวัดต่างๆนี่นะครับ มันควรจะมีการแก้ไขนะครับและผมจะบอกวิธีให้ผมจะบอกข้อกฎหมายให้ว่าวัดต่างๆเนี่ยจะทำการอย่างไรดำเนินการอย่างไรกับบุคคลเหล่านี้นะฮะ
ค่ะในเบื้องต้นนะคะจากคลิปแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆค่ะพี่มองว่ามีข้อตรงไหนที่มันผิดกฎหมายชัดๆได้เห็นคลิปอย่างเช่นเรื่องข้อหาอะไรบ้างคะ
มันผิดอยู่แล้วล่ะครับ เดี๋ยวบอกทีเดียวได้ไหม
อ๋อโอเคโอเคได้
เดี๋ยวแถลงทีเดียวเลยแป๊บเดียวเลย
โอเค ค่ะ
นะเพราะว่าไอเนี่ยเป็นหมัดเด็ดซึ่งพอ น้องๆผู้น้องๆสื่อมวลชนออกไปนี่นะครับ มันจะเป็นประโยชน์กับ พระพุทธศาสนาเพราะว่าผมอยากจะบอกว่าตัวผมเองนี่นะ <coughs> หนึ่งเป็นไวยาวัจกรวัดถ้ำ วัดนาควัชรโสพลซึ่งเป็นวัดหลวงอยู่ที่กำแพงเพชร เป็นประธานกรรมการวัดถ้ำพระโพธิสัตว์เป็นที่ปรึกษากฎหมายวัดเทพลีลาที่กรุงเทพวัดหลวง แล้วก็เป็นที่ปรึกษากฎหมาย ของพระราชโสพลนะครับวัด บวรนิเวศซึ่งเป็นธรรมยุทธ์โดยตรง
ค่ะ
นะครับ ผมเป็นคือผมอยู่ฝ่ายนี้โดยตรงเลยเท่าแต่ว่า ไม่ได้เปิดตัวแต่เมื่อวันนี้เนี่ยพอเรามาเรื่องหลวงปู่เนี่ยมันก็เลย จังหวะ เวลาโอกาสพอดีเป๊ะเลยนะฮะแล้วผมจะเอาความรู้ของผมที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยมาบอกน้องๆว่าจะต้องทำยังไงขอเวลาแป๊บเดียว
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับน้องได้ข่าวทุกคนเลย
โอเคขอบคุณ ฮัลโหลค่ะ